สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ มื้อนี้สิมาอั่นอีหยังล่ะ แจ้งความคืบหน้า เรื่องเอ่อรถแห่ที่ว่าเสี่ยส่อยอยู่บ้านไม้ชัยพจน์เพิ่นมาจ้างวันที่สิบหกนะคะ ที่ลิ้นลงคลิปไปเอ่อสามสี่มื้อที่แล้วอะค่ะ เสี่ยส่อยอีหยังคือบ้านโศกนาคบอกคะบ้านโศกนาคที่อยู่บ้านใหม่ชัยพจน์นะคะ ที่ว่ามาจ้างต่อสี่หมื่นเป็นห้าหมื่นหานั่นแหละค่ะ เพิ่นโทรมาเพิ่นแจ้งมาว่าจะขอ cancel งานเด้อย้อนโควิดนี่แหละค่ะ โควิดทำผิดอีกแล้วรถแห่บ่ได้ออกแล้วค่ะบัดนี้ อุตส่าห์ตั้งใจว่าสิมีงานบัดนี้ cancel จากจากงานแล้วเสี่ยปุ๊
งานแรกงานแรก
งานแรกที่ cancel นะคะ
ก็ รอต่อต่อไป
โอ้ยจักสิเฮ็ดจังใดอุตส่าห์ที่ได้งานบัดนี้เสี่ยส่อยแล้วก็เลยว่า อันที่ผมมาจำไว้สามหมื่นนั่นผมให้ค่าเสียเวลาเสี่ยปุ๊เด้อสองหมื่นห้าว่าซั่นว่าโอ้ยลิ้นก็เกรงใจเด้ค่ะเราให้ไว้ห้าพันเนาะค่ะเนาะเราให้ค่าเสียเวลา บาทนี่ก็ลิ้นก็สิโทรถามเรา ว่าสิเอาจังใดแท้ก็โทรหาเราเบิ่งก่อนเด้อค่ะได้ละเงออ๋อนี่เด้อค่ะ ลิ้นจะโทรวิดีโอคอลหา เสี่ยส่อยเบิ่งก่อนว่า <laughs> คือได้ cancel คือได้ cancel สิเฮ็ดจังใดสวัสดีค่ะ นี่นี่นี่
เนี่ยเนี่ยคนที่ว่าอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลิ้นถ่ายคลิปอยู่เด้อนี่ นี่ค่ะ
โอเคครับโอเค
เจ้าของงานเจ้าของงาน
ครับครับโอเคสวัสดีครับเสี่ยปุ๊ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนาดนี้ต่อเหงาเลยผมอ่ะ
โอ้ย ลิ้นเสียงเด้ค่ะ อุตส่าห์สิได้งาน
ที่นะ
จ้า
เออครับมันเงียบเขาว่ากันอืมมันมันมันให้เฮ็ดแล้วเขาว่าบุรีรัมย์ยกเลิกงานแต่งหลานก็ยกเลิกหมดเลย
โอ้
มันยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดยกเลิกหมดเลย
อืมเขาไว้จัดเขาไว้จัด
โอ้ยแล้วแล้วบัดนี้งานยังอยู่อยู่บ่คะ
คนหนึ่งงานไม่ได้แต่งครับก็ไม่แต่งเลยเขาคันงบผมเกินสิบคนเนี่ย
เขาไว้แต่ง ยี่โตนศาสตร์
โอ้ยจักสิเฮ็ดจังใด
ยี่โตนเจ้าพ่อเจ้าสาวแต่งงานก็บ่ได้แต่งพี่น้องเอ้ยขึ้นเบิ่งเอาโลดเอา
เสียหาย เติมมวยวันที่
ย้อนบักโควิด
วันวันที่ยี่สิบแปดยูนาโพเนี่ย
จ้า
โปรโมเตอร์จัดมวยอ่ะผมจ่ายเงินไปสองแสนหาผมก็ขาดทุนอีกแล้วเบิ้ง
ป๊า
ผมขายบัตรไปเขาเอาเงินคืนบัตรเลย
ด เอาสิเฮ็ดจังใดบัดของลิ้นนี่ อันลิ้นสิเอาไว้อยู่บ่ล่ะคะห้าพันน่ะลิ้นสิโอนคืนให้สามหมื่นเลยเด้
โอ้เอาไปเอาไว้รถให้ให้รถผมเข้าไปข้างนั้นผมเมานะผมเสียนะว่าให้เสียน้ำใจกัน
โอ้ โอ้ลิ้นคือจังใดล่ะคือคือเกรงใจเด้อค่ะ มันมันมันก็เสียไปเบิดเนาะ
บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังว่ามันมันมันที่ว่าเขาว่าล็อกงานไว้แล้วนะบ่เป็นหยังผมจัดการให้เลยเอาไปรถเอาไว้ผมเท่านั้นล่ะเพราะว่าล่ะ
โอ้ ยจ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะก็สิได้แบ่งน้องๆนี่ล่ะนำกันน่ะ
ครับครับแต่ว่างานงานจบแล้วงานจบแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาของเราแต่ว่าจะไม่ให้จัดให้
อ๋อ ค่ะ
ขาดทุนหลายคนไหม
เพราะว่านัดกันไว้แล้ว นัดกันกับทีมงานว่าสิไปตั้งหลายคนนี่แหมค่ะ
เราจะไปม่วนที่บุรีรัมย์นะ
น้องๆทีมงาน
ยกเลิกเลยมันมันยกเลิกเลยเสี่ยปุ๊
ครับครับเข้าใจครับ
งานที่เกลิน
บัก
จ้า
บักโควิดเขา <laughs> บักโควิดเฮ็ดเจน
โท
ติดตัวคณะโพคนหนึ่งสตึกสองคน
อืม
มันก็แม่นตื่นอ่ะบ้านบ้านไม่ใช่พวกกับพุทธสงฆ์อ่ะมันอยู่ใกล้กันอ่ะเขาเลยไม่เห็นผู้ใดเข้างานนี่เลยเขาไม่เห็นผู้ใดจัดเลยนะครับ
อืม เออๆ ๆ ๆ
โอ๊ย จ้า ๆ ๆ โอ้ จั่งซั้นก็
ขาดทุนหลายผมนะงานนี้แปดนะผมนะงานผมมาเติมมวยเสียไปจัดมวยอ่ะผมเสียอีก
โอ้
ขาดทุนสองแสนกว่า
ป๊าด
เพราะโควิดเฮ็ดเช่นเบิดทุกคน
โควิดทำพิษ
ไก่กลับไปตีว่าอยู่หน้าผมบ่เนี่ย
โควิดทำพิษค่ะ
ไปตีไก่อยู่หน้าผมบ่ได้ผมอ่ะเนี่ยโอ้ตายตายเนาะ
จ้ะ จ้ะ จั่งซั้น
ตอนนี้เขามาอีก
จั่งซั้นเดี๋ยวลิ้นสิ
ว่าจะเอาไก่ที่จะนี่ไปอีกสามตัวห้าตัวก็เอาบ่ได้
จ้ะ อ๋อ
มันไม่ผมตี
มื้อ มื้อนั้นเลาเอาไก่อ้ายจอนนี่ไปอีกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้เอาไปใช้งานซ้ำบาดเนี่ย
สองตัวสิสร้างเพิ่มอีกสิสร้างไก่แม่สามตัวไก่หูอีกห้าตัวจะมาไว้ร้านน่ะไปตีหน้าโพเขามาเอาบ่เนี่ย
ป๊าด โอ๊ย เนาะจ้ะ ยากเลยบาดเนี่ย
โอ้ตายตาย
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวจั่งซี้ลิ้น ลิ้นวางอั่น จบคลิปแล้วลิ้นสิโอนเงินคืนไปให้เด้อจ้ะเด้อ ลิ้นขอบคุณเสี่ยส่อยมากๆเลยค่ะ ทีมงานขอบคุณเสี่ยส่อยทุกๆคนเด้อค่ะ
คือกันคือกันนะครับเคลิสคือกันครับสวัสดีครับ
จ้า เดี๋ยวจั่งใด มีจั่งใดเดี๋ยวลิ้นโทรหาเด้อค่ะเด้อ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่างานพร้อมอะไรผมเอาคือเอา
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
มีงานต่อเนื่องครับมีงานต่อเนื่องไม่ต้องย่านผมมีงานหลายสาย
จ้า จ้า เดี๋ยวจั่งใดลิ้นโอนไปให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากค่ะ ฝากสวัสดีเจ๊ด้วยค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รักษา
ครับสวัสดีครับ
รักษาสุขภาพเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
ครับครับ
จ้า จ้า
ครับก็ไปบังหัวบังว่าลูกไม่ตัวนึง
อ๋อ
ไปบังหัวก่อน
จ้า มันๆเด้อจ้า มันๆเด้อ
ครับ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 ผมครับผม
โอ้ย นั่นแหละค่ะ เสี่ยส่อยแล้วใจสปอร์ตอีหลี นี่ขนาดว่ามามัดจำ แถมยัง เอาเงินไปให้ทีมงานอีกตั้งห้าพันนะคะ ขอบคุณเสี่ยส่อยมากๆเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ลิ้นก็จะโอนเงินไปให้ นั่นเป็นงานแรกที่แคนเซิลนะคะ บ่รู้ว่าสิตามมาอีกจากงานเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์โควิดอยู่สมุทรสาครเนาะ
พม่า
ทีมงานลิ้น
พม่าก็ทุบกำแพงหนีก็เท่านั้น
โอ้ ทีมงานลิ้น งานของเก่าที่อยู่สมุทรสาครนี่ก็ โรงงานบอกว่ารถมาจากสมุทรสาครไม่รับ ลูกน้องทีมงานกะย่านบ่กล้าไปซื้อของ เพราะว่าพม่าหลายอยู่ค่ะ เขาก็ต้อง นี่นะเข้าใจนะคะ เข้าใจ ทั้งแรงงานต่างด้าวนะคะ พม่า แล้วก็เห็นใจทีมงานของเขานำ ถ้ามาบ้านนี่ก็ชาวบ้านเพิ่นก็สิแตกตื่นเนาะค่ะ ถึงเราไม่ได้เป็นเรามั่นใจ แต่ก็ก็สิเว้าคำนั้นคำนี้ เอาค่ะ ลิ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ นักร้อง นักดนตรีทุกคนนะคะ เพิ่นก็ลำบาก เพราะว่าเพิ่นอาจจะบางคนก็มีงานหน้าเดียว มีงานอย่างเดียวเป็นนักร้องนักดนตรีนะคะ แต่ว่าลิ้นนี่ก็ยังอยู่ได้ เพราะว่ามันยังมีหลายอย่างอยู่ แต่ก็ประหยัดใช้เอาค่ะ บ่รู้ว่ารอบนี้มันสิโดนบันไดเด้อค่ะเด้อ ก็ฝากรถแห่ ใส่เชือดออนทัวร์คอยเสียกสาวของเสี่ยปูของเจลิ้นของไอ้จอนนี่เด้อค่ะ ฝากไว้นำเด้อ ถ้าเบิดงานเบิดอีหยังก็เอิ้นใส่แน่
มันเสียว่าขนาดแต่จัดงานแต่งยังบ่ได้แต่งอยู่ เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ จัดงานแต่งก็ได้เลื่อน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็บ่
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้
<laughs>
ย พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจังใดแบบใดนี่คือเป็นหลายรอบแท้
นะ ว่าจะแต่งงานยังบ่ได้แต่งมาโควิดมากวน โอ้ย งึดสาด
งานเสาลงหลุมก็เลยบ่ได้นั่นซ้ำเนาะค่ะเนาะ เอาสิไปลงทางใดบ่บัดเนี่ย
ยากไปเบิด
โอ้ย ขอบคุณเสี่ยส่อยมากๆเด้อค่ะ จังใดถ้ามี เอาโอกาสไปทั้งพูดลิ้นกับซิแว่ไปเล่นน้ำขอบคุณเรามากๆที่จังใดก็ว่าสินเอารถแห่เฮานี่แหละค่ะรถแห่เสี่ยปุ๊ไอ้จอนนี่นี่แหละ ก็สิปีใหม่แล้วก็อากาศก็หนาวก็รักษาสุขภาพให้เด้อค่ะจักสิเฮ็ดจังใดก็สู้ไปนำกันค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ
สู้สู้สู้ไปนำกันครับพี่น้องคือบุตรกาฬสินธุ์บ้านละ เออ
แล้วตอนแรกจะเอาไผไปอะตอนแรกจะเอาไผไปว่าน้องปาร์คใช่ไหม
บักน้อยครับไข่ห่างหั่งครับน้องนุ่นในตำพร
อ่า เออ
น้องนันตพรนำเนาะสาธิตใต้ตำ
เออเจ๊ลินก็ไปเด้
นะไปเบิดครับแกง
นี่ทีมงานน้องๆ
แม่งขี้นาค นะครับเนาะ
ว่าสิไปกันเบิดโอ้ยบ่ได้ไปซ้ำบาทเนี่ยเสียจังไดงานยกเลิกนะ
เสียแล้ว เสียว่าไปเบิดเราว่า รีสงรีสอร์ทห้องเช่ามาให้ยากเราว่าเช่าไว้ให้เบิดแล้ว
อืม
อืม
สิบหกมกราหกสี่นะคะ อุตส่าห์ดีใจ งานใหญ่ยางคักเลยเด้กะว่าจะไปเปิดตัวน้องๆทีมงานน้ำที่จริงอยากเอาน้องแนนไปน้ำอยู่เด้
อืม
น้องแนนนันทพรนะคะ อย่าลืมเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพลง
เดี๋ยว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 
ฮะ
เนียนอะไรนะ น้องแนนน้องแนนอะไรนะเมื่อกี้
น้อง อะไรวะน้องแนนนั่นน้องแนนนี่อย่างวะ
แนนไอดา
พนิดาโอ้ย เนาะ
แนนนันทพร แนนผสมนุ่น
เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนซื้อ
แนนผสมนุ่นนั่นวะ แนนนันทพร
น้องแนนพนิดานะคะ
เออ
ลิ้นอ่าที่จริงอ่ะจะปล่อย cover เพลงเร็วๆนี้ล่ะมวนค่ะมวนเพลงนี้
เออบอกทีมงานถ่าย เอ็ม วี วันเสาร์
ถ่าย เอ็ม วี วันเสาร์
น้องว่างวันเสาร์
อ๋อคือคือน้องแนนว่างวันเสาร์นะคะนางเอกพระเอกได้ยังอ่ะ
พี่เอกเดี๋ยวทาบทามสาธิตอยู่ครับ
นางเอกล่ะ
ว่าจะทาบทามน้องโฟอยู่ครับ
โอ้
ว่าจะมาเล่นกันในบอสจะได้ยังไง
เล่นเล่นจังใดก็ได้ที่บ่ให้ได้เข้าฉากน้องกันเด้อ
เขาคือเขาละ
เขาคือเก่าติ
คนเราต้องมืออาชีพนะครับแล้ว
จะพยายามเกลี้ยกล่อมสาธิตนะคะจะพยายามเกลี้ยกล่อมเกลี้ยหรือว่าอะไรเกลี้ยกล่อมสาธิต
บีบข้อแล้วครับ
ใช่ใช่ที่ให้เสียปูบีบคอสาธิตในเขาฉากด้วยค่ะเด้อ
น้อยเดียวน้อยเดียวครับท้ายน้องเมย์ละเพราะว่าถ้าวันเสาร์สาธิตติดธุระ
เพลงอย่างก็เพลงอย่างก็
เดินดง
เพลงเดินดงของทีเร็กนะคะ
แล้วก็เพลงที่สองก็ ให้ส่งให้อาจารย์ของอัดแหละครับ
น้องมันค้นโง่ค่ะ
อืมตอนนี้กำลังมวนเลย
โอ้ยมวนหลายเมื่อเช้านี้ลิ้นฟักประมาณสิบรอบนะคะของน้องเบลน้องน้องเบล cover ของเอ่อของน้องอีหยังเหรอของ
มอดคำบักบิน
อ่า
ค่ายบังเอิญมิวสิกนะครับ
บังเอิญมิวสิกของบุ๊กสุภการนะคะม่วนหลายค่ะเพลงเนี่ยค่ะบุ๊กสุภการแล้วเป็นคนคนนั่นเขียนเพลง
อืม
จังใดลิ้นก็ฝากเลยนะคะรถแห่คอยเสียบซาวรถแห่สายจวดออนทัวร์โดนยกเลิกงานอีกแล้วงานของเสี่ยส่อยนะคะเสี่ยส่อยบ้านอหย่างเหรอ โศกอหย่างเหรอ โศกอหย่างเหรอจำไม่ได้อีกแล้ว
อำเภอบ้านใหม่ใจพจน์นะครับเพิ่งเพิ่งเกิน
ค่ะ นั่นละแคนเซิลเด้อค่ะเด้อโอ้ยไอสาธิตก็ไม่ได้ออกงาน ไอจอนนี่ก็ไม่ได้ออกงานเสี่ยปุ๊ก็ไม่ได้ออกงานจังสิเฮ็ดจังใดค่ะ จะสิให้หรือสิหัวบาทนี่ ขอยกเลิกนะคะเด้องานวันที่สิบหกมกรา
ตัดรถกันครับพี่น้องครับมี บริตัดมาสองอาทิตย์อ่ะ
เอาเดี๋ยวจับให้ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อ่ะฉันจับให้ไหมเธอจะสตาร์ทไหม <laughs> เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย
จอด สตาร์ทแล้วครับ เรียบร้อยครับเบ็ดเบิด
โอ้ยมีแต่เรื่องที่ได้สอบเทนอว่ะที่นี่ค่ะ เอาค่ะลิ้นฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้อีกรอบนึงนะคะจังไหนก็สู้ๆไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องลิ้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ลินและเสี่ยปุ๊และทีมงานทุกคนนะคะกับพร้อมกับรถแห่และทีมงานนักร้องแล้วก็ทีมงานนักดนตรีทุกคนนะคะ
มาลองมาล่ำบทสู้เศร้าคณะนะครับ
ค่ะ
ที่เฮ็ดวงการความบันเทิง
แมนอุ้ยเบิ้งเบิ้งข่าวเมื่อเช้านี้ยกเลิกไปไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องที่ที่เพิ่นรับงานแบบว่าดังๆมาจนฮอดตัวใหญ่ถึงตัวเล็กนะคะกระทบไปกันหมดนะคะ
ลงมาแค่
เอาค่ะคลิปนี้ลินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์นะคะเด้อกดเป็นกำลังใจให้ลิ้นแน่กดไลค์ให้ลิ้นแน่เด้อค่ะเด้อก็จะได้เฮ็ดคลิปไปอยู่น้ำกันนานๆจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็เอามาเลี้ยงทีมงานเอามาซอยกันนี่แหละค่ะ
บ่เป็นงานก็หาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ
<laughs> จ้าสำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะลินมาแจ้งข่าวของเสี่ยส่อยนะคะบ้านสุขอย่างเงี้ยเอิญบ้านใหม่ชัยพจน์นั่นแหละค่ะลาไปก่อนนะคะแคนเซิลงานเลยเด้อบ๊ายบาย